สวัสดีครับผมเบิร์ดว่างๆนะครับวันนี้ผมไปเบิกเงินมา สองล้านบาทนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเงินอะ โยนไว้ตรงที่เสาไฟฟ้านะน้องๆถ้าใคร อยากจะมาได้เงินก้อนนี้สองล้านบาทของผมนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ที่ตรงเสาไฟฟ้านี่เดี๋ยวแกะกันก่อนเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเงินไม่ใช่เงินไม่จริงเว้ย คนมันจะรวยเนาะ ผมไม่ใช่เอาเงินมามาโยนเล่นมาอะไรนะอย่าบอกมาดราม่าเรื่องเงินอะไรไม่ใช่นะครับ คือคนมันจะรวยเนาะมาตรวจสอบตรวจสอบอะไรผมไม่มีหรอกทรัพย์สินให้ผมยึดยึดยึดผมอะ ใครบอกว่าผมมารวยผิดปกติมันไม่ใช่นะครับน้องๆ รวยรวย ผมมันจะรวย นี่สองสองล้านจริงๆนะเงินจริงๆนะไม่ใช่แบบเฮ้ยเป็นเงินไม่ใช่แม่งแค่เงินเล่นๆนะ
ไม่ใช่แบงค์ปลอมของแท้
ต้องบอกกันนะเออไม่ใช่แบงค์ปลอมนะของแท้นะครับน้องๆเพิ่งเบิกมาจากธนาคารนะ เบิกมาแล้วผม ก็คือผมมันใช้ไม่หมดจริงๆผมใช้ไม่หมดจริงๆนะเงินผมใช้ไม่หมดก็มาเอาอยู่ที่อ่า อ่าที่ไหนดีวะกรุงเทพอะแต่กูไม่บอกว่าตรงไหนอะซอยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไงเดี๋ยว
ดูเสาเอาดูเสาเอา
ดูเสาเอาว่าเสาต้นไหนอะเลขเลขอะไรอะดูเสาเอานะว่าอยู่ตรงเสาไหนนะ ก็ไม่พูดเยอะนะ ก็สองล้านบาทนี่นะครับนี่ปึกปึกละหนึ่งแสนบาทนะเงินจริงนะไม่ใช่เงินปลอมนะไม่ใช่ว่าเอาเงินปลอมมาเล่นไม่ใช่นะอันนี้เป็นเงินของแท้ๆนะครับเงิน ของแท้ๆนะผมไม่รู้นะครับ นี่เดาะเล่นก่อนเลยเงินเงินเงิน เงินเราเราเงินเราเราหล่ออ่ะนี่สองล้านเป็นไงอ่ะ นี่ไงเดาะเล่นจะจะจะไม่ได้ไม่ได้นะอย่าแม่งดราม่าไปเลยเป็นไม่ได้ไม่ได้อย่าเป็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เตะเตะไม่ได้เตะไม่ได้
ผมจะบอกว่าง่ายๆว่าเงินสองล้านบาทก็คือผมกดมาเพื่อที่จะมาแจกคนน้องๆผมจะเอาโยนไว้ตรงเสาไฟฟ้า อ่ะโยนไว้หนึ่งต้นก่อนอ่ะเดี๋ยวหาไม่เชื่อ อ่ะอันนี้นะอันนี้อันหนึ่งหนึ่งก้อนนะ ผมไม่ได้บอกน้องๆนะครับไม่ใช่ว่าสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะอันหนึ่งหนึ่งล้านอยู่ต้นนี้นะ ผมจะโยนไว้สองล้านอยู่ต้นนี้ อ่ะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆชิวๆ ปล่อยมันหายไปเงินเราเบิกมาเพื่อที่จะมาแจกน้องๆก็มาเอากันได้เลยคลิปถึงสามนาทีแล้วใช่ไหม
สอง
เฮ้ยสองนาทีโอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ถึงสามนาทีทีวะ หายไปแล้วไอ้เหี้ยปล่อยไว้นั่นแหละมันเป็นเงินเงินสำหรับ เงินไว้สำหรับแจก ไม่พูดเยอะเจ็บคอเสาต้นเท่าไหร่นะนับเอาเลยนะเสาต้นเท่าไหร่นับเอาเลยนะ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามนับเอาเลยนะน้องๆไม่ต้องฮะไม่ต้องไม่ถ่ายซอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันนี้ไงต้องไปถ่ายซอยไม่ได้เดี๋ยวรู้ก็มันต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามมึงหาดูเอาเองเลยผมไม่รู้
ไม่ไม่ถ่ายซอยให้เห็น เดี๋ยวรู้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  เดี๋ยวน้องไม่คุยเอานะ
เดี๋ยวน้องมาคุยเอาอ่ะเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเงินปลอมอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่าเฮ้ย
หาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอแล้วมั้งไอ้เหี้ย เนี่ยอ่ะเนี่ย โมงเล่นได้นี่อู้เจ็บ นี่เงินสองล้านนี่จริงๆกูมีเยอะกว่านี้แหละแต่กูกดมาเพื่อที่แบบอันเนี้ย โยนไปหลับตาโยนก็ได้ อ่ะไม่เห็นละว่าอยู่ตรงไหนนะครับน้องๆโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับก็ไปดูกันได้เลยที่เสาไฟฟ้าต้นไหนนะผมก็จะปล่อยทิ้งไว้ที่นี่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปละกลับบ้านละ
สิบวิ ห้าวิ
let's go